ขอเธอมามองมาที่นี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไรดูด้วยทรงก็รู้ว่าเธอไม่กำลังหวังอะไรใช่ไหม Are you lonely? Chill chill baby take it easy จะเหงาก็เชิญจะมีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey hey เธอ ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอ ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยมา ถ้าเธอชอบฉันก็พูดแหละ ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลย ก็ตัวโตกันแล้วจะมายึกยักลีลาเพื่ออะไร เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have B A T. I wanna know who you are. จะไม่เข้าง่ายๆฉันว่าเราเข้ากันได้ดี We got chemistry if you dare we can. I can taste my lips, can you do it for me, boy? Come on, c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 ome on. We're start to feel now. เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have B A T. บรรยากาศเข้าทางอย่างนี้ ลมเย็นเย็นพอดีอย่างนี้เธอไม่เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have B A T. 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have B A T. Come a little closer now. Keep it silent, but you make a sound. Girl, you're toxic. ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't you? แค่ได้พบสบตารู้เลยว่าวุ่นวายก็พอรู้ว่าเธอเป็นแบบไหน คิดดูไว้ห้ามใจเธอจะเร้าใจเท่าไร เล่นกับไฟร้อนไปมันไม่ดี รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now. Keep it silent, but you make a sound. Girl, you're toxic. ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't you? Don't you call me toxic, no, 'cause I'm toxic. Now watch me do it, what you learn about the teaching technique. It's up and down, up and down, now we keep it repeat. If you don't know what to do, so get it, I take the lead. Pick a card, pick a one, turn to toxic mode. Have faith with the fire, be the toxic man. Wanna check the rage, come and take it back. I show you the best, you've been intoxicated. รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now. Keep it silent, but you make a sound. Girl, you're toxic. ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't you?
รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเช้าชวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now Keep it silent not you make a sound Girl you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic you know it don't you Cause we're toxic, you know it, don't we? こんにちは、ピクシーです。สวัสดีค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
皆さんこんにちは。めっちゃ緊張してます。
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันที
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงโกะค่ะ ค่ะก็วันนี้ขอบคุณไทยเฟสมาก ๆ เลยค่ะ ที่ชวนพวกเราพิกซี่มาเจอกับทุกคนที่นี่ค่ะ
まずタイフェスティバルに感謝してます。皆さんにそのおかげで会えました。
ค่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา ชื่อเพลง Toxic นะคะ ก็อยากฝากแฟนๆชาวญี่ปุ่นไปฟังกันเยอะๆนะคะ
えーさっきの曲なんですけど、あの最新のリリース曲なんですけど、Toxic という曲です。
วันนี้พวกเรา PiXXiE เอาเพลงของพวกเรามาค่อนข้างเยอะเลย เพื่อเอามาฝากชาวชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนี้อยู่กันยาวๆเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
まだまだ歌う曲たくさんあるので、ぜひよろしくお願いします。
ทุกคนพร้อมที่จะไปเพลงต่อไปกันหรือยังคะ
もう次の曲歌ってもいいですか？
พร้อมแล้วเราไปกันเลยดี รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู้ อยู่ๆกันไปก็ดูเหมือนยิ่งไกล จากมือกันไม่นานเท่าไรก็ไม่มีความหมาย คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก ยังหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้า รักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือจะไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม เราผ่านอะไรด้วยกันตั้งมากมาย มันมีทั้งเรื่องราวที่ดีและที่มีความหมาย ไม่อยากให้เราจากกันด้วยไม่ดี จบเรื่องราวของเราตอนนี้คงดีที่สุดแล้ว คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก ยังหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้า รักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทางไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม ลองห่างกันแล้ว ลองปรับกันแล้ว ลองสักกี่ครั้งก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย จะอยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบนี้ได้รู้สึกดี ถ้างั้นเรามาลองทางเลือกสุดท้าย愛してもキスする恋なら一緒にいるだけですらいなら二人同じ道は歩めないもう別れてみないもう終わりにしたい。
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่งอยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน แค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป Hey อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากๆนะคะ วันนี้เราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากชาวญี่ปุ่นค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นเพลงลองเลิกกันดีไหมเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
ใช่
今年は特別なショーをたくさん準備しております。
จริงๆ เราเคย cover ทั้งเพลงด้วย
ใช่
ใน YouTube นะคะ สามารถไปเปิดฟังกันได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
皆さん、あの僕たち、え私たち今日歌った曲全部あの YouTube チャンネルに載せてあるので、ぜひそこでもう一回聴いてください。
มี <laughs> มีใครเคยฟังเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเต็มเพลงบ้างไหมคะ
มีฟังข้างหลัง
皆皆さん、私たちの曲の日本語バージョン聞いたことありますか？
ありがとうございます。
ありがとうございます。
พอพอได้ไหมคะ ภาษาญี่ปุ่นพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
私たちの日本語どうでしたか？大丈夫でしたか？
はい、ありがとうございます。
ก็เพลงที่เอ่อเพลงล่าสุดที่เพิ่งจบไปเลยนะคะชื่อเพลงว่าติดฝนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
มีใครรู้จักเพลงติดฝนไหมคะ
อันนี้
あ、さっき歌った曲なんですけど、Rain という曲です。
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่พวกเราตั้งใจจะเอามามอบให้กับชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทั้งเพลงลองเลิกกันดีไหม แล้วก็เพลงติดฝนของพวกเราด้วยนะคะ
ติดฝน
あの、あの皆さんのためにあの特別にあの準備してきたので、ちょっと日本語で頑張って歌ってみました。そして、これからの曲もよろしくお願いします。
เมื่อกี้นี้พวกเรายืนดูวงแบมอยู่สนุกมากๆเลย แล้วก็เห็นมีแฟนๆชาวญี่ปุ่นสามารถร้องตามได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีมีใครรู้จักเพลงไหนของ PiXXiE อีกไหมคะ วันนี้อยากฟังเพลงอะไรอีกไหมคะ
เดจายู
他の知ってる曲ありますか？皆さん、私たちの曲。
จริงๆ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราได้นำเพลงของพวกเราจริงๆแล้วมาร้องแบบต่อหน้าชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย หวังว่าชาวญี่ปุ่นจะชอบ
เพลงของพวกเรา
あの
ใช่ค่ะ
初めて日本で、そして日本のファンの皆さんの前であの歌ったので、皆さん好き、あ好きになってくれたら嬉しいです。
大好き大好き
大好き。
อ่าอยากรู้ว่ามีคำศัพท์อะไรที่แบบว่าแฟนๆอยากให้พวกเราพูดให้ฟังบ้างไหมคะ แบบคำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
あの、ちょっと言ってほしい言葉とかありますか？可愛い言葉とか。
Sorry
好き。
何が好き
何が好き。
โอ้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 ありがとうございますเราวันนี้เราเราเรามีแท็กของพวกเรา PiXXiE ที่เรามาที่นี่โดยเฉพาะด้วย
ใช่เป็นแฮชแท็ก
แล้วอยากจะโชว์ว่าเราเรามีกิมมิคมาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ
あの、ちょっと特別なハッシュタグを準備してきたので、ちょっとそれを見せてみたいと思います。
พร้อม พร้อมกันหรือยังคะ
いいですか？いきますよ。
One two three.
PiXXiE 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 PiXXiE
愛してる
よ。
愛してる愛してる。
โอเคเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมที่จะไปฟังเพลงต่อไปกันแล้วใช่ไหมคะ
もう次の曲きあの聞く準備できましたか？
เป็นเป็นสองเพลงสุดท้ายของพวกเรา PiXXiE แล้วอยากอยากได้ยินเสียงทุกๆคนให้กำลังใจก่อนที่จะเข้าช่วงสุดท้ายหน่อยได้ไหมคะ
皆さん、最後のにきょくになるので、たくさんたくさん声お願いします。
ありがとうございます。โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอได้ฉันจะสร้างให้เธอ
เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชน เอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองที่ไม่ได้เล่นก็ด้วยกลไม่ได้เล่นก็ด้วยมนต์
Yeah.
แต่ลูก
จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลา
คิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะทำคาถาในใจทันที
นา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 
มูเตลู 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 มูเตลู
เซเธอหักมาสัปดาห์บุพเพสันนิษนาเอ
ท่องไปให้ได้ใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก
สีไหนที่เป็นมงคลเอ๊ะดูมันแล้วใส่ให้มันตรงเอ้ยเพราะก็ไปที่ขอบหนึ่งไม่จะไปแบบมงคล Everything for you I can do it I can do it
หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลา
คิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที
นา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 
มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิ
ได้เธอคิดเหมือนกับฉัน อู้ อู้ ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้มันกับฉันแค่ นั้น มูเตลูโอ้อา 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 มูเตลู ค้นค้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน ค้นค้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจ มันวุ่นวาย
ตอนคุยแชทกับเธอและสาเที่ยงคืนเป็นตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันทั้งเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่ละนะมันยังไงยังไงละนะฉันนั้นจะไม่ทนละนะเธอต้องช่วยมารับผิดชอบที
เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ
Oh boy you give me deja you Oh deja you Oh boy you give me deja you Oh deja you Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja you
มาวิ่งในใจปัญหามากมายสอบเธอเต็มไปหอจะเล่นใช่ปะ I see you every night คิดว่ารอดไหมไม่ได้ทำเธอ
Money, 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 tell me that you're sorry. Money, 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 come on, be my baby. เธอเป็นได้ก็ลองดีกันนี่ sexy ถ้าเธออยากจะบ้ามาใจปุ๊บจะทุบเลย
เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ
Oh boy you give me deja you Oh deja you
Oh boy, you give me deja vu. Oh deja vu, oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu. เมื่อฉันโดนสะกดไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ แล้วเธอเลยรู้สึก นึกถึงกันบ้างไหม ฉันนั้นอยากรู้
Oh boy, you give me deja vu.
Oh deja vu. Oh boy, you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธอ
Oh boy, you give me deja vu.
Oh boy, you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu.
ก็เดี๋ยวเราอยากจะชวนเพื่อนๆวงแบมนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปกับทุกคนด้วยนะคะ
皆さんありがとうございました。
大好き。
皆さん、これから写真タイムになります。ちょっとそれまでにちょっと準備が必要なので、少々お待ちください。
อยากบอกทุกคนว่าเก๊กท่าน่ารักน่ารักสวยๆหล่อๆนะคะ
皆さん、ぜひ一番可愛いポーズをお願いします。
เลี้ยวไข่เลี้ยวไข่เลี้ยวไข่
เดี๋ยวพวกเราจะพูดว่าแบมพิกซี่แล้วก็ให้ทุกคนพูดคำว่า in Japan พร้อมๆกันได้ไหมคะ
私たちはバム、ピクシーと言ったら、皆さん in Japan って言ってくださいね。
พร้อมนะคะ
いいですか？
หนึ่งสองสาม
すいません、ちょっともう一回やりましょう。
ごめんなさい。ピクシーありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ขอถ่ายรูปอีกหนึ่งสิ่งได้ไหมคะ
もう一つお願いしたいことがあるんですけど、いいですか？
อยากได้ท่านี้ค่ะ
皆さん、あの手でハートを作ってほしいです。
ハート。ハート。かわいい。
One more, one more.
皆さん、หนึ่งสองสามもう一枚。หนึ่งสองสามありがとうございます。
ありがとう。バイバイ。バイバイ。ขอบคุณค่ะ。